สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบ เข้มข้นมากๆมาคุยกันนะคะ มาจากรายการโหนกระแสเลย
ครับ สวัสดีครับ เรื่องนี้ซับซ้อนจริง
คือเป็นเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งคุณคาร่า เขาบอกว่าถูกทำร้ายตอนท้อง5 เดือน แล้วก็ถูกทิ้งด้วย
อืม
แต่ฝ่ายชายคุณเอเนี่ยก็ยืนยันเลยว่าเขาตั้งหากที่ถูกหลอกมาตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับ คือข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย มันเป็นคำพูดของทั้งสองฝั่งเลยนะ แล้วก็เล่าไปคนละทางเลยแบบว่า
อืม
หนังคนละม้วนจริง
ค่ะ วันนี้เราก็เลยอยากจะลองมาไล่เรียงกันดู ว่าแต่ละประเด็นที่มันขัดแย้งกันเนี่ย มันมีอะไรบ้าง จากข้อมูลที่ออกมานะคะ
ๆ ครับผม เริ่มจากจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์เลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ เห็นว่ารู้จักกันผ่าน TikTok เมื่อประมาณ 3 ปีก่อนนู้นเลย
ครับ ฝ่ายชายทักไปถามเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมก่อน แต่ก็คุยคุยหายหาย
แล้วก็มาคุยกันจริงจังช่วงมีนาปี 67 เพราะคุณคาร่าไปปรึกษาเรื่องวีซ่าฮ่องกง
การเริ่มความสัมพันธ์ออนไลน์แบบนี้มันก็มีจุดที่น่าสนใจตั้งแต่แรกเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องวิดีโอคอล
ใช่ใช่คุณคาร่าบอกว่าเคยเห็นหน้ากันครั้งเดียวเอง
แต่อีกฝ่ายคุณ A บอกว่าไม่เคยเห็นหน้าชัดๆเลยนะ อันนี้มันก็เป็นสัญญาณแปลกๆ ตั้งแต่ต้นแล้วไหมครับว่าการสื่อสารมันอาจจะไม่เคลียร์หรือมีใครปิดบังอะไรอยู่หรือเปล่า
แล้วเรื่องรูปโปรไฟล์อีกล่ะคะ อันนี้ก็ปมใหญ่เลย คุณคาร่าก็อธิบายไปว่าที่เห็นในรูปเนี่ยมันเป็นรูปก่อนที่เขาจะป่วยเป็นไทรอยด์แล้วน้ำหนักขึ้นเยอะ
ครับ
แต่คุณเอนี่คือบอกว่าพอเจอตัวจริงครั้งแรกนี่คือตกใจมาก
อือฮึ
เพราะมันต่างจากรูปไปเลย เขาเลยเชื่อว่าโดนหลอกแน่ๆ อันนี้มันก็เป็นปัญหาเดิมๆของเดทออนไลน์เลยเนาะ
ใช่เลยครับ เรื่องภาพลักษณ์ ความคาดหวัง กับความเป็นจริงมันต่างกันได้เยอะ
แล้วความขัดแย้งมันก็ลามไปเรื่องเงินเงินทองทองอีก
เพราะผม อันนี้ก็ข้อมูลขัดกันอีก
ฝ่ายหญิงบอกว่าเคยส่งของขวัญให้ฝ่ายชายนะ พวกน้ำหอมเสื้อผ้า แล้วก็ได้เงินจากฝ่ายชายมาสนับสนุนประมาณ 300,000
300,000
ใช่ค่ะ บอกว่าเป็นค่ารักษาไทรอยด์ค่าทำศัลยกรรม แล้วก็อ้างว่าฝ่ายชายเนี่ยเสนอให้ยืมก่อน บอกว่าเอาที่ไอไปก่อน แล้วก็มีโอนคืนไปบ้างผ่าน wallet
อืม แต่ในมุมคุณเอเนี่ยเขาก็ยอมรับนะว่าโอนให้จริง 300,000
อ๋อ ยอมรับเรื่องยอดเงิน
ใช่ครับ แต่เขาบอกว่าโอนให้เพราะสงสาร คือฟังเรื่องที่คุณคาร่าเล่าแล้วสงสารพวกปัญหาครอบครัว สุขภาพแฟนเก่าอะไรแบบนี้
อ้าว คนละเหตุผลเลย
คนละเรื่องเลยครับ แล้วคุณเอก็หวังว่าจะได้เงินคืนตอนที่คุณคาร่าขายที่ดินได้ ซึ่งฝ่ายหญิงก็ปฏิเสธเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วคุณเอก็บอกว่าที่โอนคืนมาน่ะมันแค่หลักพันเอง ไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสน แล้วก็ยังสงสัยด้วยว่าทำไมคุณคาร่าไม่มีบัญชีธนาคารเป็นของตัวเอง
อืม ประเด็นไม่มีบัญชีนี้ก็น่าคิดนะคะในยุคนี้
ครับ การไม่เงินด้วยเหตุผลที่ต่างกันขนาดนี้เนี่ย มันชี้ว่าการตีความหรือเจตนามันอาจจะคลาดเคลื่อนไปมาก หรืออาจจะมีใครสักคนที่ไม่พูดความจริงทั้งหมด
พอมาถึงตอนเจอกันจริง ๆ กรกฎาคม 67 คุณคาร่ากลับไทยเธอบอกว่าย้ายเข้าคอนโดที่เช่าเองช่วงแรก
ครับ
ๆ ก็เหมือนจะดีนะ ฝ่ายชายมาหาบ่อย แสดงความรัก
อือฮึ
แต่พอเดือนกันยาก็เริ่มห่างๆไป อ้างว่าเครียดเรื่องงานเรื่องเงิน
แต่ฝั่งคุณเอเล่าอีกแบบเลยนะ เขาบอกตกใจตั้งแต่เจอครั้งแรกแล้ว ไม่เหมือนในรูปเลย เชื่อว่าถูกหลอก
ค่ะ
แล้วที่น่าสนใจคือ เขายอมรับว่าไปค้างที่คอนโดคืนแรกจริง
เอ้า จริงเหรอคะ
ครับ แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งคืนนั้นนะ เขาอ้างว่าทำไปเพื่อจะสืบหาความจริงเรื่องเงินคืน อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการฟังนิดนึงนะครับว่ามันสมเหตุสมผลแค่ไหน
เข้าใจค่ะ แล้วเรื่องมันก็มาพีคสุดๆ ตอนประเด็นตั้งท้อง
ใช่ครับ อันนี้เรื่องใหญ่เลย
คุณคาร่าบอกรู้ตัวตอนกันยา 67 พอแจ้งฝ่ายชายไปเขาก็ไม่พอใจ ปัดความรับผิดชอบเลย แบบอย่ามาบอกว่าท้องนะ
อืม แรงอยู่นะครับ
ค่ะ แต่ก็เหมือนตอนแรกจะตกลงว่าจะช่วยดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่ายคนละครึ่ง ไปหาหมอด้วยกันอะไรแบบนี้
ครับ
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าให้เงินน้อยมาก รวมๆแค่ 5-6 พันบาทเอง แล้วแบ่งจ่าย 7 ครั้ง
โห น้อยมากนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายคนท้อง
ใช่ค่ะ แล้วยังมาตั้งคำถามอีกว่า ใช่ลูกเขาหรือเปล่าไม่ยอมไปหาหมอด้วย ทั้งๆที่คุณคาร่าบอกส่งรูปอัลตราซาวด์ให้ดูตลอด
ส่วนคุณเอเนี่ยเขาก็สวนกลับเลย เขาอ้างว่ามีอะไรกันลึกซึ้งแค่ครั้งเดียวเองนะ
ครั้งเดียว
ใช่ครับ แล้วครั้งนั้นก็เหมือนถูกกดดันด้วย ฝ่ายหญิงเป็นคนขอเอง แล้วก็ขอไม่ให้ป้องกัน
อ้าว
พอผ่านไปสัปดาห์เดียว ฝ่ายหญิงมาบอกว่าท้อง เขาเลยไม่เชื่อว่ามันเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์คือเร็วไป
อ๋อ ค่ะค่ะ
เขาก็เลยสงสัยว่าอาจจะท้องกับคนอื่น หรือเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมา แถมยังอ้างด้วยว่าฝ่ายหญิงเคยส่งผลตรวจ DNA ปลอมมาให้ดูอีก
โห เรื่อง DNA ปลอมนี่ก็ใหม่ประเด็นเลยนะคะ
ครับ ตรงนี้คือคำกล่าวอ้างมันขัดกันแบบสุดๆ แล้วก็มีเรื่องหลักฐานที่ยังไม่ชัดเจนเข้ามาเกี่ยวอีก
แล้วก็มาขึ้นเหตุการณ์สำคัญที่มีการกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายกัน วันที่ 17 มกราคมปี 68
ครับไคลแม็กซ์ของเรื่องเลย
คุณคาร่าเล่าละเอียดเลยว่า ไปหาฝ่ายชายที่คอนโด อยากจะคุยเรื่องให้ไปตรวจคัดกรองโรคให้ลูกในท้อง เพราะตัวเองมีปัญหาสุขภาพ แล้วฝ่ายชายก็ชอบพูดว่าเด็กไม่ใช่ลูก
ครับ
พอเจอหน้าลิฟต์ก็ตามไปคุยหน้าห้อง แล้วก็มีปากเสียงเรื่องไม่ยอมไปตรวจ เรื่องผู้หญิงอื่น แล้วก็อ้างว่าโดนฝ่ายชายผลักเหวี่ยงจนล้มลงไปเลย ท้องกระแทก
โอ้โห ท้องอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีภาพรอยช้ำมายืนยัน บอกว่ามีกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ไว้ด้วย
อืม ส่วนคุณ เอ เนี่ยก็ปฏิเสธเรื่องทำร้ายร่างกายนะครับ ยืนยันผ่านรายการเลยว่าเขาเองต่างหากที่ถูกคุกคาม ถูกใส่ร้ายมาตลอดทั้งเรื่องตัวตน เรื่องท้อง
ค่ะ
ซึ่งถ้ามีภาพจากกล้องวงจรปิดจริง ๆ อย่างที่ฝ่ายหญิงอ้างเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะ ที่จะช่วยบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ไอ้ก็ต้องดูบริบทอื่น ๆ ประกอบด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ต้องดูเหตุการณ์ทั้งหมดไม่ใช่แค่ภาพสั้น ๆ
สรุปแล้วนะคะ เรื่องนี้คือสงครามคำให้การของจริงเลย ต่างฝ่ายต่างเล่าเรื่องราวที่ขัดแย้งกันในทุกประเด็นสำคัญ ตั้งแต่เริ่มรู้จัก เรื่องเงิน ความสัมพันธ์ จนถึงเรื่องท้อง เรื่องทำร้ายร่างกาย
ใช่ครับ ข้อมูลที่เรามีตอนนี้มันมาจากคำบอกเล่าของแต่ละคน ซึ่งแน่นอนมันก็ต้องมีมุมมองส่วนตัว หรืออาจจะมีอคติปนอยู่ หลักฐานที่มีเช่น แชท สลิป โอนเงิน หรือแม้แต่กล้องวงจรปิด ถ้ามีจริง ก็อาจจะต้องตีความกันอีกทีในบริบทที่กว้างขึ้น
จริงค่ะ มันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้เลยนะคะว่าในยุคสมัยนี้ที่ความสัมพันธ์มันเริ่มกันง่าย ๆ ผ่านออนไลน์ ภาพลักษณ์ก็สร้างกันได้ง่าย ๆ เนี่ย
ครับ
การที่เราจะไปแยกแยะหรือพิสูจน์ความจริงจากคำพูดที่มันต่างกันสุดขั้วแบบเนี้ย มันท้าทายเรามากเลยนะคะว่า เราจะเชื่อใครหรือจะตัดสินเรื่องนี้ยังไงดี
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ ในโลกที่ข้อมูลมันเยอะ แต่ความจริงมันอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราเห็นเสมอครับ